ก็สำหรับหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อของการ แบ่ง ลำดับความสำคัญของ คอนเทนต์ที่เราต้องการที่จะแสดงออกมานะครับที่แสดงออกมา จากตัวอย่างนี้เห็นว่าอะไรฮะ คอนเทนต์ที่มีความใหญ่ที่สุดก็คือคอนเทนต์นี้ใช่ไหมครับ ตัวแรกสุดใช่ไหมฮะอันนี้เป็นหัวข้อของชื่อเรื่องของเราใช่ไหมครับถ้าเป็นเอกสารเนี่ยที่เป็นหัวข้อของเรา นะครับ ถัดมา อันนี้20นะฮะอันนี้อาจจะสัก30แล้วกันสมมตินะให้มันใหญ่นิดนึง นะฮะ อันนี้อาจจะสัก20นะครับถัดมาหัวข้อถัดมาที่มีความสำคัญรองลงมาเนี่ยนะครับก็คือหัวข้อนี้ จากความหมายของปัญญาประดิษฐ์นะครับ จากความหมายของปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะครับ ผมก็อาจจะอธิบายเรื่องของ ประเภทของปัญญาประดิษฐ์ได้นะครับสมมติ อาจจะอธิบายประเภทของปัญญาประดิษฐ์ก็ได้อาจจะสัก17สมมตินะครับ แล้วต่อมาผมก็อาจจะอธิบายนี้สัก17เหมือนกันนะครับ นี้แล้วผมกำลังจะพยายามอธิบายปัญหาเรื่องของพารากราฟนะครับพารากราฟ การให้ความสำคัญกับพารากราฟในเวลาที่เราเขียน ตัว HTML ออกมานะครับ จากรู้เนี่ยถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ พารากราฟไหนมีความสำคัญที่สุดครับในความคิดของเรา พารากราฟ นี้ใช่ไหมอันนี้คือตัวใหญ่สุดใช่ไหมครับ ตัวใหญ่สุดนี้เราเรียกว่า H1 เราจะเรียกว่า H1 นะครับ เราจะเรียกว่า H1 ตัวนี้เป็นตัวรองอันนี้จะเป็นตัวซับย่อยมา1 2 3ใช่ไหมตรงนี้ฮะเป็นความสำคัญรองลงมาอันนี้เราจะเรียกว่า H2 โอเคไหมครับเราจะเรียกว่า H2 และตัวนี้ มันอยู่ย่อย ในตัวนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้เราจะเรียกว่า H3 การลำดับความสำคัญ ของคอนเทนต์เนี่ยจะทำให้ Google สนใจคุณ ไม่ใช่เขียนสเปซสปะอะไรไปหมดนะครับ คุณจะต้องลำดับให้ได้ว่า อันนี้คือเราให้ความสำคัญระดับนี้หนึ่งหัวข้อนี้ อันนี้เป็นหัวข้อ ที่เราให้ความสำคัญระดับที่2อันนี้จะเป็นหัวข้อที่เราให้ความสำคัญระดับที่3นะครับดังนั้นการที่เราแบ่ง คอนเทนต์ในแต่ละหน้ามีความสำคัญแบบนี้เนี่ย จะทำให้ ตัวบอทของ Google เนี่ยมีความสนใจของงานของคุณนะครับไม่ใช่คุณให้ความสำคัญเข้ากันไปหมดอย่างเงี้ยนะมันจะกลายเป็นว่าการแบ่งคอนเทนต์ต่างๆมันก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ครับ ถ้ากลับมาที่หน้านี้ นะครับกลับมาที่หน้านี้ นะครับเราจะลองแบ่งคอนเทนต์ตรงนี้ดู นะครับ ผมก็จะแบ่งคอนเทนต์ โดยจะใช้คำสั่งลักษณะที่เรียกว่า h1 นะครับ h1 อันนี้ออกไปก่อนนะครับ ก็จะมีการใช้ตัว h1 h2 h3 h4 h5 ตรงนี้นะครับ ให้ พวกเราลองพิมพ์ดูนะครับตรงนี้ ตัวนี้เข้าไป อันนี้คือตัวที่มีความสำคัญ สูงที่สุด อันนี้ลองลงมาลองลงมาลองลงมาตัวหนังสือมันจะเล็กลงเรื่อยๆๆๆนะครับ H ย่อมาจาก Heading หัวเอกสาร หัวเอกสารนะครับหัวเอกสาร ให้เราลองดูนะครับ แล้ว กดเซฟดูนะครับผลลัพธ์ที่ได้มันจะ เป็นประมาณนี้ เอามาแบบนี้เห็นไหมครับมันจะจากใหญ่มาเล็กแบบนี้เห็นไหมครับใหญ่มาเล็กแบบนี้ ให้เราทำการ เราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆมัน คือหลายคนเข้าใจผิด ว่า H1 ก็แค่ตัวใหญ่ H2 ก็แค่ตัวเล็ก H3 ก็แค่เล็กลงมาหน่อยจาก H2 H4 ก็เล็กลงมาจาก H3 อีกหลายคนเข้าใจผิดแค่นี้แต่จริงๆความหมายจริงๆของการที่เขาใช้ H1 ถึง H6 ขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อทำการแบ่งลำดับของคอนเทนต์ที่เราต้องการจะแสดงผลมาเนี่ย ให้มันได้แบบนี้ ให้มันได้ไหมนะครับให้มันได้แบบ ไหนอ่ะ แบบนี้ ให้มันได้ไหม แค่นั้นเองนะครับ ให้มันได้ไหมแค่นั้นเอง นะครับ ดังนั้น ในหัวข้อตรงนี้ถ้าเกิดผมจะเขียนเข้าไปเนี่ย ความหมายของปัญญาประดิษฐ์ของผมก็จะเป็นตัวนี้ หัวข้อแรกของผม นะครับ หัวข้อแรกของผม และ H2 ผมก็จะเป็นตัวไหนบ้างครับ H2 ผมก็จะเป็นตัว ประเภทปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหมครับ ประเภทปัญญาประดิษฐ์ H2 ผมเป็นประเภทปัญญาประดิษฐ์นะครับ มีอะไรอีกไหม H2 ผมที่เหลือผมจะมีอะไรอีกฮะ มีแค่2.3 ตัวเนาะมันจะมีประเภทปัญญาประดิษฐ์แล้วก็จะมี การใช้ปัญญาประดิษฐ์ในปัจจุบันสมมตินะครับ เดี๋ยวปัจจุบัน อะไรอีกประโยชน์ของปัญญาประดิษฐ์สมมตินะครับ ประโยชน์ของปัญญาประดิษฐ์ นะครับ ใส่เข้าไปให้ไม่ได้อย่างเงี้ยนะฮะ มันจะทำให้เรา Google มันก็จะรู้ว่าหัวข้อไหนมันมีความสำคัญมากสำคัญน้อย นะครับ ที่เหลือคุณก็แค่เอาไปจับใส่ให้มันเข้ากันแค่นั้นเองนะครับ ให้มันเข้ากันแค่นั้นเองนะครับมันไม่ใช่แค่เรียงจากเล็กมาใหญ่เหมือนที่เราเข้าใจกันนะครับ ส่วนอันนี้การปัญญาประดิษฐ์ที่ต้องให้มนุษย์สอนจัดว่าเป็น H3 จัดว่าเป็น H3 นะครับผมก็จะจัดให้มันเป็น H3 ตรงนี้เข้าไป H3 นะครับนั้น ผมก็จะเอาตัวนี้เข้ามานะครับ copy มา มาวางไว้ตรงนี้ H3 ของผมเห็นไหมครับ H3 ของผม แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวไหนอีกอะ ตัวนี้ก็จะเป็น H3 เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหัวข้อ 1.2 ตรงนี้นะครับ ผมก็จะจับมันมาใส่ เป็น H3 ตัวนี้เหมือนกัน ดังนั้นการลำดับเนี่ยเวลาคุณไปเขียนต้องลำดับให้ได้ประมาณนี้นะครับมันจะได้ เข้าใจได้นะครับได้เข้าใจได้นะครับ ที่เหลือเป็นเพียงแค่การวาง นะครับ วางให้มัน แมทช์กับตัวคอนเทนต์ที่เราต้องการวางนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูย้อนหลังเอาได้นะครับ กดตรงความหมายประดิษฐ์ตรงนี้นะฮะผมจะลองก๊อปมาดูนะฮะ หมายปัญญาประดิษฐ์ ผมใส่ค่าเข้าไป นะครับ หัวข้อเสร็จแล้วเห็นไหมครับหัวข้อผมทำเสร็จแล้ว ประเภทปัญญาประดิษฐ์ นะครับ ผมก็พิมพ์ไว้นิดหน่อยอันนี้ผมใช้ Google ช่วยมัน นะครับ ผมก็ใส่มันเข้าไป ปัญญาประดิษฐ์ แบบนี้ นะครับ ประเภทที่1 1.1 ก็คือ H3 ของผม นะครับ H3 ของผมผมก็จะ ใส่ค่าเข้าไป คือตัวนี้เห็นไหมครับ ใส่ค่าอะไรบ้างผมก็ใส่ค่าเข้าไป H3.2 ผมใส่ค่านี้เข้าไป แบบนี้นะครับ ลองเซฟดูนะครับแล้วลองดูผลลัพธ์ที่ได้ดู นี่นะครับ จะแบบนี้ฮะมันจะมีหัวข้อ อันนี้หนึ่งอันนี้ H1 อันนี้ H2 อันนี้ H3 เห็นไหมครับมันจะเรียงมาเป็นลำดับแบบนี้เข้าใจเนาะ นะครับดังนั้น ให้คุณ practice นิดนึงนะครับให้คุณ practice ทำให้ตรงนี้ ให้มันอยู่ใน format นี้ให้ผมหน่อย โอเคนะครับในส่วนของ session เช้านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอน ต่อไป นะครับเจอกันตอนต่อไปนะครับ อ่ะโอเคครับ